ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะในสามประเทศนะคะล่าสุดก็ยังพบว่ายังไม่ได้มีการแพร่ระบาดไปในทวีปอื่นนะคะยังคงอยู่ในวงจำกัดอยู่แล้วก็นอกจากนี้เองก็ได้มีการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับคนไทยโดยมีการวางมาตรการเฝ้าระวังทั้งคนและก็สัตว์ค่ะนอกจากนี้เองนะคะครอบคลุมไปถึงการผ่านแดนทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศด้วยค่ะ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสอีโบลาของสามประเทศหนึ่งเมืองที่เป็นเขตระบาดได้แก่ประเทศกินีประเทศไลบีเรียและประเทศเซราลีโอนและเมืองลากอสของประเทศไนจีเรียพบการระบาดนั้นยังอยู่ในวงจำกัดนะคะแล้วก็ไม่มีการระบาดออกไปนอกทวีปส่วนในประเทศไทยค่ะขณะนี้ก็ได้มีการวางมาตรการเฝ้าระวังทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์ครอบคลุมการผ่านแดนทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศพร้อมเตรียมพร้อมด้านการดูแลผู้ป่วยในห้องปฏิบัติการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ด้านนายแพทย์โสภณ เมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวถึงผลการตรวจวัดไข้จากกลุ่มคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่เกิดโรคในสามประเทศสี่เมืองตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนในจำนวนนี้นะคะเป็นผู้ที่ต้องติดตามอาการเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากที่ออกจากพื้นที่ที่เกิดโรค สองร้อยสิบสี่ คนขณะนี้ทุกคนสบายดีทางกรมควบคุมโรคได้จัดทำแนวทางการปฏิบัติแล้วก็คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมทั่วประเทศแล้วก็ผู้ที่เดินทางโดยเน้นให้สังเกตอาการผู้ป่วยแล้วก็ให้รีบไปพบแพทย์หากมีอาการป่วยเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังชุมชนให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อย่างในวันนี้เองนะครับกรมสนับสนุนบริการ